สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับ เก้าสิบ Channel ของเราอีกครั้งครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอส่งท้ายปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับโดยเนื้อหาของเราในวันนี้ก็จะเป็นการต่อยอดมาจากคลิป อี พี ก่อนหน้านี้ครับก็คือเอ่อหลังจากที่ผมเข้าวงการครบรอบหนึ่งปีแล้วเนี่ยผมต่อหุ่นกันพลาตัวไหนไปบ้างแล้วก็สะสมหุ่นกันพลาตัวไหนเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับโดยคลิป อี พี นี้นะก็จะเป็นการ เอ่อนำเสนอว่าหลังจากคลิป อี พี นั้นน่ะผมได้ต่อหุ่นกันพลาตัวไหนเพิ่มมาแล้วก็สะสมหุ่นกันพลากล่องไหนเพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเชิญรับชมเนื้อหาด้านในได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ่นกันพลาตัวแรกที่ผมต่อเพิ่มจากคลิป อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ เริ่มแรกครับก็คือ อาร์ จี Sasabi ครับตัวนี้ผมทำสี Candy Tone ให้กับเขานะซึ่งตอนนี้ก็ทำเสร็จไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่ชุด backpack หลังนะครับที่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่นะผมจะรีบทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะ อ่ะตัวต่อมาครับก็จะเป็นงานพรีเมียมบันไดก็คือเจ้า จี เอ็น Flag ตัวนี้ครับสำหรับไอ้ จี เอ็น Flag ตัวนี้ผมได้ทำคลิปรีวิวไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมไว้ในช่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอการรีวิวเจ้า จี เอ็น Flag ตัวนี้ได้ในช่องของผมได้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นหุ่นกันพลาตัวที่ผมภูมิใจนำเสนอนะก็จะเป็นงาน Empty Grade ครับตัวนี้นะผมได้งาน เจ้าปู่งาน Empty Grade ตัวนี้มาจากงาน Bandai Spirit Hobby Exhibition ปี สองพันยี่สิบห้า ที่สยามเซ็นเตอร์นะตัวนี้นะครับก็เป็นหุ่นกันพลาที่เราต้องลงทะเบียนแล้วจากนั้นเขาก็จะเอาหุ่นกันพลามาให้เราประกอบครับเราประกอบเสร็จก็สามารถนำกลับบ้านได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นงานของลูกค้าแล้วนะก็คือเจ้า จี พี ศูนย์สอง ค่ายโซโลมอนตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมก็ทำการตัดเส้นติด decal น้ำติดใส่ไฟอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับกลับไปดูแลหลังจากปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดครับที่เพิ่งประกอบเสร็จสดๆร้อนๆไปเมื่อวานนี้เองนะก็คือเจ้า งาน Master Grade Freedom Gundam เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้ครับอันนี้เป็นงานของลูกค้านะครับ ก็เพิ่งประกอบเสร็จไปเมื่อวานนี้เองนะตัดเส้นติด decal น้ำอ่าไม่ใช่ decal น้ำตัวนี้เป็น Realistic Decal นะครับแล้วก็ decal ขูดนะเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อวานนี้เองนะครับอ่าเดี๋ยว ต่อไปครับผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมหุ่นกันพลาที่ผมซื้อมาดองเพิ่มนะครับ ต่อมาผมจะพาเพื่อนๆมารับชมหุ่นกันพลาที่ผมซื้อมาดองเพิ่มนะครับ จะเรียกว่าดองเพิ่มไหมก็ไม่เชิงนะ เรียกว่ายังไม่มีเวลาประกอบดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากตัวใหม่สุดไปหาตัวเก่าสุดนะ แต่อาจจะไม่ได้เรียงไทม์ไลน์กันเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าบางตัวผมก็จำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาช่วงเดือนไหนนะ แต่ว่าหลักๆก็จะจำได้หุ่นที่เข้ามาเดือนนี้นะครับ อ่ะตัวนี้ก็คือเข้ามาเป็นตัวล่าสุดที่เข้ามาในบ้านเราเลยนะ ก็คือเป็นกันดั้มไนออนนะครับไอตัวนี้ก็เป็น งานพรีเมียมบันไดเนาะจากภาค The Witch for Mercury นะครับอ่ะตัวนี้นะเพิ่งได้มาล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นหุ่นกันพลาเกรด อาร์ จี นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาต้นเดือน นะครับ ก็คือเจ้า Force Impulse Gundam ครับ ตัวนี้ก็ผมก็ รอเข้า restock อยู่นานมากนะครับ ในที่สุดก็หามาดองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กล่องที่สองผ่านไปนะ กล่องที่สามนะครับ ก็ได้มาช่วงต้นเดือนเหมือนกันนะ ก็คือเจ้า White Gundam ครับ เป็นงาน High Grade ภาค G ควักนั่นเองครับ ตัวนี้นะ ก็ถ้าใครยังไม่มีก็หากันดูแล้วกันนะ ราคาอาจจะแรงอยู่สักนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอราคาลดลงมาก็ค่อยหามาสะสมกันแล้วกันนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นภาค G ควักเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัว เอ่อ เซล่า Light Type Gun Cannon นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานพรีเมียมบันไดอีกหนึ่งตัว ก็ได้มาเมื่อต้นเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ กล่องที่สี่ผ่านไปครับ ต่อไปก็จะเป็นงานของที่ผมซื้อมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ เริ่มจากเจ้า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเก้า จี อี ซี เอ Gundam อี ซี เอ ครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ่นกันพลาที่เพิ่ง restock มาเมื่อปลายเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะ สวยมากๆครับตัวนี้นะ ชอบมากๆ ต่อมาครับก็จะเป็น ภาค เอ็ม เอส ศูนย์แปด Team นะครับ ศูนย์แปด Team เหมือนเดิมนะ มันไปเขียนมันอ่านว่า ศูนย์แปด เอ็ม เอส Team นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเก้า จี Gundam Ground Type ครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาเมื่อเดือนพฤศจิกาเช่นเดียวกันครับ ผ่านไปทั้งหมดแล้ว หก กล่องเนาะ อ่าต่อไปครับก็จะเป็นงาน Master Grade นะครับ Master Grade ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมดองมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็จะเป็นตัวที่ผมดองเป็นกล่องสุดท้ายของคลิป อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือ กันดั้ม คิริออสนะ ตัวนี้ผมได้ตัวนี้มาผมก็ไปตามหามาเพิ่มอีกทั้งหมด สามตัวนะครับ ก็ได้มาเมื่อเดือนพฤศจิกาหมดเลยนะ อีกสามตัวที่ผมตามหามานะครับ ตัวนี้มันเรียกเพื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าผม สะสมตัวไหนเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ เริ่มที่ตัวแรกครับ ก็คือ งาน Master Grade นะครับภาคกันดั้ม ดับเบิลโอ นะ กันดั้มไดนาเมสนี่ครับ ไอ้เจ้าคิริออสมาเรียกเพื่อนมานะครับ อ่ะตัวต่อไปครับ ก็จะเป็นเจ้า Master Grade ครับ กันดั้ม Exia Ignition Mode นะครับ นี่ครับ ผลจากคิริออสเรียกเพื่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ ก็คือเจ้าเวอร์ชิลนะ และนี่ก็คือ Gundam Verchill ครับ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับหุ่นกันพลาภาค Gundam Double O ครับซีซั่นแรกก็มี Exia Dynamite Kyrios แล้วก็ Verchill ครับ และนี่ก็เป็น สาม กล่องสุดท้ายที่ผมซื้อมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับอ่าเริ่มที่ตัวแรกครับ ตัวนี้ก็ได้มาประมาณวันที่ สอง พฤศจิกายนนะ ก็คือ อาร์ จี อาร์ เอ็กซ์ เก้าสาม เอฟ เอฟ New Gundam ครับ ตัวนี้ก็ได้มาจากงาน Bandai Spirit Exhibition ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่จัดที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น ห้า นะครับ ตัวนี้นะ ซื้อมาจากในงานนะครับ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นงานพรีเมียมบันไดเนาะก็เป็นกันดั้มภาคเอ่อกันดั้ม Requiem for Vengeance นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานพรีเมียมบันไดเนาะเป็นซากุเอ่อตัวนี้ของใครเนี่ย เป็นของเลอชอนนะครับ ตัวนี้นะก็จะได้ สอง ตัวนะในกล่องเดียวกันนะครับ ตัวนี้ ต่อมาก็เป็นงานพีบันไดเหมือนเดิมครับ ก็อยู่ในภาคกันดั้ม Requiem for Vengeance เหมือนเดิมนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นของชับแล้วก็กาลีนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นงานพรีเมียมบันได ก็จบไปแล้วครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนครับที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าซื้อไปทั้งหมด แปด กล่องนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมด สิบสาม กล่องแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาเป็นกล่องที่ สิบสี่ ครับ กล่องที่ สิบสี่ ก็จะเป็นงาน จี พี ศูนย์สอง นะครับ ค่ายโซโลมอนนะ ตัวนี้ก็เป็นงานของผมเอง แต่ว่าผมก็ดองเอาไว้ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นงานของลูกค้านะที่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะ อันนี้ก็เป็นกล่องที่ สิบสี่ นะครับที่ดองเอาไว้ ต่อไปครับก็จะเป็นกล่องสุดท้ายและที่ผมดองเอาไว้ก่อนที่จะเป็นกล่องดองเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น Gundam G-Cell Perfect Pack นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาช่วงเดือนเอ่อกันยายนนะครับ อันนี้ก็คือ สิบสี่ กล่อง สิบห้า กล่องนะนะ กล่องนี้กล่องที่ สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นกล่องสุดท้ายนะครับ นอกนั้นที่ผมจะรีวิวต่อจากนี้ก็จะเป็นกล่องกันดองที่ผมดองไว้เก่าก่อนหน้านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกว่าเจ้า G-Cell เนี่ยเป็นหุ่นกันพลาที่ดองใหม่หลังจากที่ทำคลิปรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะ แต่ความจริงไม่ใช่นะ ยังมีอีก สอง กล่องนะครับ ก็คืออ่ะกล่องแรกครับก็คือ Gundam Mark ทู นะ เป็นกล่องดองกล่องที่ สิบหก นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Gundam Titan นะครับ Mark ทู ตัวนี้ก็ดองหลังจากที่ผมทำคลิปรีวิวครบรอบ หนึ่ง ปีไปนะ ก็เป็นกล่องดองกล่องที่ สิบหก ครับ อีกตัวหนึ่งครับก็ได้มาหลังจากที่ทำคลิปรีวิวครบรอบ หนึ่ง ปีไปนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Wing Gundam Zero นะครับ ตัวนี้เป็นงาน อาร์ จี ตัวล่าสุดนะครับที่ได้มาก็ตัวนี้ได้มาช่วงเดือนกันยายนนะครับ ก็เป็นกล่องดองกล่องที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด กล่องผ่านไปแล้วอ่ะตัวไหนอีกครับที่ ได้มาน่าจะหมดแล้วนะนอกนั้นก็จะเป็นหุ่นกันพลาดองที่ดองไว้เก่าแล้วนะครับ แต่ว่าก็ ยังไม่เก่ามาก นะครับอ่ะหลังจากหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นหุ่นกันพลาที่ผมได้ทำการรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะ อ่ะเริ่มจากตัวที่ สิบแปด ครับก็จะเป็น อาร์ จี เอ็ม เอส ศูนย์หก เอฟ Saku ทู ครับ นะอันนี้เป็นกล่องดองเก่าครบรอบหนึ่งปีนะครับ ต่อไปครับก็เป็นกล่องดองกล่องที่ สิบเก้า นะครับ ก็เป็น อาร์ จี Zeta Gundam มา ตัวนี้นะมุกยังมุกที่เขาเล่นล้อเลียนเนี่ยจะอยู่ตลอดไปนะครับและตลอดกาลสำหรับ อาร์ จี Zeta นะครับ สิบเก้า ไปแล้วนะครับต่อมาก็เป็นกล่องที่ ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นเจ้า G Fresh นะครับ ไอตัวนี้ก็ราคาเริ่ม drop ลงมาเป็นปกติแล้วนะ ต่อไปครับก็จะเป็นกล่องที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับไอตัวนี้ก็ได้มาเมื่อเดือนสิงหานะ ตัวนี้ก็เป็น Red Gundam ครับ อ่าโอเค ราคายังไม่ drop ลงมานะครับอีกรออีกสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวราคาก็น่าจะ drop ลงมานะครับสำหรับเจ้า Red Gundam ต่อมาครับเป็นกล่องดองกล่องที่ ยี่สิบสอง ครับตัวนี้ได้มารู้สึกว่าจะเดือนมิถุนามั้ง นะครับโบเกต้าเกียวกุ๊กนะครับตัวนี้ก็ราคายังคงเส้นคงวานะ ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับสำหรับเจ้าโบเกต้าเกียวกุ๊กนะ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมหุ่นตัวต่อไปครับ ยี่สิบสอง กล่องผ่านไปครับก็ต่อมาก็เป็นกล่องที่ ยี่สิบสาม นะก็คือ อาร์ จี อาร์ เอ็กซ์ เก้าสิบสาม New Gundam ครับหุ่นกันพาดองกล่องที่ ยี่สิบสามของผมนะ ไปรัวๆเลยครับต่อไปก็เป็นกล่องดองกล่องที่ ยี่สิบสี่ ครับก็เป็น Double O Quanta ครับตัวนี้ก็ได้มาช่วงเดือนมิถุนาเช่นเดียวกันนะครับ Double O Quanta อาร์ จี นะสวยมากๆครับ อ่าต่อไปก็เป็นกล่องดองกล่องที่ ยี่สิบห้า ครับก็คือ อาร์ จี Gundam Epian นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาช่วงเดือนพฤษภานะครับ กล่องที่ ยี่สิบหก นะครับก็คือ Shining Gundam ตัวนี้น่าจะได้มาเมื่อประมาณเดือน เอ่อ จำไม่ได้แล้วเดือนพฤษภานะน่าประมาณช่วงนั้นนะครับกล่องที่ ยี่สิบหก ผ่านไปครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้ผม recheck นับกล่องกันพลาไปแล้วตอนนี้ผมรีวิวไปทั้งหมด ยี่สิบแปด กล่องแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกล่องที่ ยี่สิบเก้า นะพอดีผมนับเลขผิด นะครับ อ่ะต่อมาก็เป็นกล่องที่ ยี่สิบเก้า นะ อาร์ จี Crossbone Gundam ครับตัวนี้ก็ดองมานานแล้วนะนะครับ กล่องที่ สามสิบ ครับก็จะเป็น อาร์ จี ดับเบิล โอ Riser ครับ กล่องดองกล่องที่ สามสิบเอ็ด ครับก็จะเป็น อาร์ จี Tor Greed นะครับ เอ เลส Wall ตัวนี้ กล่องที่ สามสิบสอง ครับ ก็เป็น อาร์ จี Destiny Gundam นะครับ อาร์ จี จะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าผมชอบสะสมหุ่นกันพลาภาค อาร์ จี นะครับ อ่า สามสิบสอง ผ่านไปครับ สามสิบสาม ครับ ก็จะเป็น G ควักนะครับ เป็นงาน High Grade G ควัก ปัจจุบันเนี้ยก็ราคา drop ลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว ก็สามารถหามาสะสมกันได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวปีใหม่ก็จะเป็นตัว G ควัก Awaken Unit เนาะ ก็ใครยังไม่มีตัวนี้ก็ไปรอ G ควักตัวใหม่เลยก็ได้นะครับ อ่ะ สามสิบสาม ผ่านไปครับ ต่อไปก็ตัวที่ สามสิบสี่ นะ ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดขีดสอง Gundam ครับ ตัวนี้เป็นงาน High Grade นะครับ กล่องที่ สามสิบห้า ครับ ก็จะเป็นเจ้าเขาเรียกอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย Gundam Vida นะครับ เป็น Master Grade เนาะ กล่องที่ สามสิบห้า กล่องที่ สามสิบหก ครับ ไอ้ตัวนี้ได้มาเดือนกุมภาแล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็น Gundam จี พี ศูนย์หนึ่ง Full Burner นะครับ ตัวนี้ก็ตามหามาค่อนข้างนานครับ ในที่สุดก็ restock มาสักทีหนึ่ง แล้วก็เอ่อเป็นหุ่นกันพลาที่ค่อนข้างสวยนะ ใครเอ่อยังไม่มีก็แนะนำครับ กล่องที่ สามสิบเจ็ด ครับ ตัวนี้ได้มาเดือนมกราถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็น อาร์ จี God Gundam ครับ นี่นะ ตัวนี้ก็ได้มาเมื่อธันวาปีที่แล้วนะครับ ก็เป็น อาร์ จี ชินันจู ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะได้มาวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาปีที่แล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น สี่ กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็ดองครบปีมาหมดแล้วนะสำหรับ สี่ กล่องสุดท้ายนี้นะ ก็ตัวแรกครับก็จะเป็น เอ็ม เอส ศูนย์หก เอฟ Saku F Type Solari นะครับ ภาคเอ่อ Gundam Requiem for Vengeance นะครับ เอ้ย for Vengeance อ่า ตัวนี้ก็ดองมาครบปีแล้วนะ ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ตัวที่ สามสิบเก้า นะครับ อ่ากล่องที่ สี่สิบ ครับ ก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด จี อี Gundam อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นภาค Netflix เหมือนกัน ดองมาครบปีแล้วนะตัวนี้นะครับ ตัวที่ สี่สิบเอ็ด ครับ ก็จะเป็น อาร์ จี อาร์ เอ็กซ์ เก้าสิบสาม New High New Gundam นะครับ ตัวนี้ก็ดองมาครบปีแล้วนะครับ กล่องที่ สี่สิบเอ็ด ผ่านไป ต่อไปก็เป็นกล่องสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ่นกันพลาดองกล่องแรกของผมนะ ก็จะเป็นงาน Master Grade นะครับ ก็เป็น Wing Zero Ver.Ka นะครับ ตัวนี้ ก็ตัวนี้คือดองกล่องนี้เป็นกล่องแรกเลยนะครับ ในชีวิตของผมเนี่ย สุดท้ายแล้วก็เรียกเพื่อนมาเรื่อยๆครับ ทุกวันนี้ก็ดองไว้ทั้งหมด สี่สิบสอง กล่องนะ ก็สิ่งที่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก ก็คือกล่องดองนะครับ เราก็นั่งประกอบกันไปนะ ยาวๆเลยครับ ในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชม หุ่นกันดองของเรานะ ก็สาบานว่า ปีหน้าเราจะไม่วู่วามเหมือนปีนี้นะครับ จะซื้อให้น้อยลงที่สุดนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ต่อหุ่นกันพลาให้สนุกครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ